คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์อัปเดตอาการหลังผ่าตัด ลั่นขอบคุณทุกกำลังใจ ก่อนหน้านี้ทางด้านคิตตี้ คริสติน่าภรรยาของหนุ่มเอสกันตพงศ์ได้ออกมาประกาศให้แฟนคลับทราบว่าหนุ่มเอสจะเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ และสุดทางด้านภรรยาสาวได้ออกมาอัปเดตหลังการผ่าตัด โดยการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ฉันขออัปเดตเรื่องการผ่าตัดของสามีของฉัน ผ่านไปได้ด้วยดี เอสยังคงมีอาการเจ็บแผลอยู่บ้าง แต่ขณะนี้มีอาการฟื้นตัวได้ดี โดยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ภาพนี้ถ่ายก่อนการผ่าตัด และวาเลนติน่าเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างจริงจัง และให้กำลังใจพ่อของเธอจนถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอย่างล้นหลาม พวกเราขอบคุณจริงๆ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก